ม้าอรนภาแสดงความคิดเห็นพรบคู่ชีวิตในรายการข่าวใส่ไข่โดยบอกว่าพรบคู่ชีวิตบ้าบออะไรเพ้อเจ้ออยากมีพรบคู่ชีวิตถ้ามีในชีวิตของพวกแกเนี่ยก็เลี้ยงผู้ชายอยู่แล้วเลี้ยงไม่เลี้ยงก็ต้องเลี้ยงแล้วถ้าวันหนึ่งมีพรบคู่ชีวิตแล้วแกจดทะเบียนสมรสกันแกเลี้ยงผู้ชายไม่พอวันไหนที่แกเลิกกัน มันเอาของแกไปหมดไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยเขาเรียกว่าหมดตูดเข้าใจคำนี้ไหม นอกจากนี้ม้าอรนภาบอกว่าชายกับหญิงเวลาเลิกลาปัญหาอีลุงตุงนางขนาดไหนไหนจะเรื่องทรัพย์สินที่ต้องมาแบ่งและถ้ามีลูกลูกก็วินาศสันตโลจะอยู่กับใครยังไงแย่งลูกแย่งเต้าพรบให้ผู้ชายกับผู้ชายแต่งงานกันแล้วเอาลูกมาเลี้ยงใบต่างๆก็ต้องจดว่าเป็นลูกพอเวลาเลิกลากันลูกจะอยู่กับพ่อคนไหนนี่ไงคำถามจากประเด็นดังกล่าวของคุณม้าอรนภาทำให้โลกโซเชียลแห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงคัดค้านและไม่เห็นด้วยหลายคนมีความคิดเห็นว่าในต่างประเทศนั้นมีการอนุญาตให้มีการใช้กฎหมายนี้มานานแล้วโดยส่วนใหญ่จะไม่พบปัญหาดังที่คุณม้าอรนภากล่าวมา หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมต้องมีเพียงแค่ชายกับหญิงเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการสมรสแบบเท่าเทียมทำไมเราต้องติดแงกอยู่กับคำว่าคู่รักชายชายเกย์ต้องเลี้ยงผู้ชายกระเทยต้องหาเลี้ยงผู้ชายพรบเอาไว้ให้คนที่เป็นคู่กันแล้วทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวมีความสุขด้วยกันไม่ได้เลยหรือ